ค่อยเดินมา ถึงแล้วจ้าจังหวัดเลย เลยไปไหน เลยไปไหน
เลยไปลาว
<laughs> ฝั่งนู้นน่าจะลาวอ่ะ
ใช่
ฝั่งนู้นฝั่งลาว
ลองอ่านดิ
มองเขาแลของแปลว่าอะไร
<laughs> แลของคือแลอะไร
แลของของใครของข่อย
<laughs>
นี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงแล้วนะฮะ ของจังหวัด เลย อำเภอปากชมนะครับผม และอีกอย่างนะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นแม่น้ำโขง สายนี้ด้วยนะเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยเพิ่งจะเคยเห็นนะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะ แสงแดดเนี่ยสะท้อนใส่น้ำของแม่น้ำโขงเนี่ย ผมว่า สวยนะมันเหลืองดีดูเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะ อันนี้ฝั่งนู้นมันจะไปหนองคายนะฮะจะไปหนองคาย นี่สวนสุขภาพนะฮะ ฝั่งนู้นมาจากจีนนะฮะฝั่งนู้น มาจากจีนที่มันจะ ผ่านเชียงรายมานะฮะแล้วก็ มาจังหวัดเลยแล้วก็ นู่นผ่านไปทางนู้นก็ไปหนองคายนะฮะส่วนทางนู้นมันเป็น ไปทางพวกเชียงคานสกายวอล์กอะนะฮะ ตอนแรกนะฮะ คุยกันมา1 ปี ก็เพิ่งจะได้คุยกันนะออกมาแล้วเหรออะไรวะตอนนี้เรารออาหารนะฮะ ริมหาดดู นู่นดูกล้อง เห็นหาดทรายป่ะไม่ต้องไปทะเลก็มีหาดทราย เห็นไหม หาดทรายในแม่น้ำโขง ใครว่าแม่น้ำโขงลึกลองโดดไปดูดิเม็ดหัว <laughs>
ของเราอ่ะ
อันนี้เราได้อาหารแล้วนะฮะ นี่ฮะ ผัดกะเพรา อะไรวะ
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ อันนี้ยำเล็บมือนางนะฮะ พาหมอฟันมากินนะครับ
ไม่ต้อง
<laughs> พาหมอฟันมากินครั้งแรกนะที่ ได้เจอหน้ากัน
ไม่เอา
นะ แน่เอามือบังอ่ะ
กินใหญ่เลย
กินข้าว กินข้าว อยากกินตีนไก่ นี่ตีนไก่ ไปลงปลามา ปลาดุก3ตัว ปลานิลอีกกี่ตัว อีกกี่ตัว
6-7 ตัว
บ้าเหรอเต็มกะละมัง <laughs> เอาปลาดุกมาย่างนะหมามันจะกินนั่งเฝ้า ดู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 กล้องใหญ่เลยดูดู
ออกไป
เอากล้องให้มาดูหน่อยดิ เดี๋ยวเรามาย่างปลากันแป๊บหนึ่ง ลงปลา ใส่เกลือยังเนี่ย
ใส่แล้ว ได้มาพอบ่
2ตัว
3ตัวก็ใส่รถ
ได้ไหม
อ้าวทำไมไม่พูด
นี่นะฮะ เด็กเฝ้าปลา <laughs> นี่เขาเรียกผู้หญิงหุ่นดีนะครับเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องอะไร
ถ่ายไหม
เอาเร็วดูปลาไว้
หัวยุ่งหัว
ดูปลาไว้เร็ว ดูเฉยๆอะไรกลับปลาด้วยดิ อยากเข้ากล้องนะเธอ
งงคนแปลกหน้า
สักพักงับหน่อย
มันติดแล้ว
อย่าเพิ่งดิเดี๋ยวมันจะเละ เอาย่างไปก่อน
มันจะไหม้น่ะดิ
มันไม่ไหม้หรอก
ไฟมันแรง
มันไม่ไหม้เอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวมันจะเละกลับไปกลับมา สุกยัง
สุกยัง
ได้แล้วเนี่ย อีกตัวนึง มีคนจะจ้องขโมยดูดินั่งอยู่ดูดูดู
อย่ารอ
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง อย่าให้เผลอชนะมันบอก